สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ปรกโพธิ์ เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ถูกเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อย เมื่อเปิดออกมาแล้วก็มี พระที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วน ที่เก็บไว้ตามพื้น ถูกน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหาย ทางวัดก็ได้คัดพระสมเด็จออกมา แล้วก็ได้ปั๊มตาวัดใหม่อมตรสติดไว้ด้านหลัง ดังนั้นพระองค์ไหนที่มีตาวัดใหม่อมตรสปั๊มติดไว้ เราก็ถือว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ถ้าองค์ไหนไม่มีตาวัดใหม่อมตรสปั๊มติดไว้ ก็ให้ตีเป็นพระกุเก่า อันนี้เป็นการแยกกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจนนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง แล้วก็มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม นั่นก็คือ มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะครับ สีดำๆที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นสีของน้ำหมึก ที่ถูกปั๊มติดไว้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้า ซึ่งถ่ายจากกล้องมือถือ ก็มีความคมชัดพอสมควรนะครับ การดูวัดสมเด็จบางขุนพรหม เราต้องดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูที่กรุ เราไม่ดูในเรื่องของพิมพ์ทรงหรือตำหนิเส้นสายต่างๆนะครับ เป็นที่รู้กันว่าพระสมเด็จบางขุนพรหม ได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้วนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ ดังนั้น พิมพ์พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ก็มีมากมายหลายพิมพ์ ถ้าเราเล่นแต่พิมพ์ทรง เราก็อาจจะไม่พบเจอพระแท้ๆที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเจอพระพิมพ์ ของหลวงสิทธิการอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม แต่ว่าในตำราในหนังสือ ไม่ปรากฏให้เราเห็น เราก็จะไม่สนใจนะครับ การศึกษาสะสม ในยุคปัจจุบัน ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ ต้องเล่นในเรื่องของความเก่า เล่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ดูว่าพระองค์นี้มีขี้กุมากน้อยขนาดไหนนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางพรม ถือว่าเป็นพระที่มีฟอร์มสวย เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะครับ ความเก่าเราเห็นชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจน สังเกตดูตามขอบนะครับ มีบิดมีเบี้ยว มีปูนงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่า ส่วนขี้ขู่ก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด ถือว่าเป็นพระที่ธรรมชาติโอเค ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีบิดมีเบี้ยว มีเว้ามีโค้ง ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่า ที่โกก็จับติดพอสมควรนะครับ พื้นผิวมีความสูงความต่ำ น้ำหมึกสีดำๆที่เราเห็น ก็เป็นน้ำหมึกที่ปั๊มทับขี้กรุนะครับ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงจะเห็นสีของน้ำหมึกชัดเจน การดูหลังพระสมเด็จถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิว ว่ามียับมีย่นมีสูงมีต่ำ มีหดมีเหี่ยว บ้างหรือไม่ ถ้าด้านหลังโอเค เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ อย่างหลังพระองค์นี้เราเห็นว่ามีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดไว้ เราก็ตีได้ว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ด้านข้าง เราเห็นตามขอบ มีรอยปีรอยแยก มีปูนงอก แล้วก็มีขี้กูลงไปเกาะจับติด ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ส่วนด้านในองค์พระก็งดงามเส้นสายสมบูรณ์ เราเห็นเม็ดโพตรงนี้ชัดเจน พื้นผิวเราเห็นผิวที่มีความสูงความต่ำ เป็นผิวหางกระเบนนะครับ บริเวณตามขอบด้านบนเราเห็นการงอกของปูนชัดเจน ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า เป็นธรรมชาติของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มุมนี้ ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต่างๆนะครับ เส้นสายต่างๆก็จะเห็นชัดเจน ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย พระแบบนี้ใครบอกว่าเก๊ก็ต้องให้เขาอธิบายว่าเก๊ตรงไหนเก๊ยังไง ถ้าประเภทผิดเนื้อผิดพิมพ์ก็เลิกคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ พูดจาตามเซียนที่เขาพูดกันนะครับ เราเป็นผู้รู้ผู้ที่คนเขามาถามว่าพระแท้ไม่แท้ เราก็ต้องอธิบายให้เป็นว่าแท้ยังไง ไม่แท้แบบไหนนะครับ เราอย่าเอาวาทกรรมของ วงการตลาดพระมาพูดกัน มุมนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของเส้นสายขององค์พระนะครับ เป็นพระที่งดงามคลาสสิก ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ความเก่าเห็นชัดเจน ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้า เราจะเห็นว่าใบหน้ามีการเซตตัว เนื้อมีความสูงความต่ำ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะครับ ข้างๆนี้ก็เป็นลักษณะของขี้กรุ มีเศษไม้ติดอยู่ด้วย ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติ พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบนนะครับ รอบๆบริเวณเส้นซุ้มก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีการเซตตัว ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะครับ เนื้อก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดเช่นเดียวกัน ศอกแขนค่อนข้างจะลึก และก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของวงแขน เป็นธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงหัวเข่าซ้าย แล้วก็มีเส้นชายจีวรปรากฏอยู่ เส้นชายจีวรมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้น พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ ปกโพนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา ถ้าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง โดยไม่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้ชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวา ธรรมชาติของฐานสิงห์ของพระยุคปลายปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เนื้อหาก็มีการเซตตัว พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นขี้กรุ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อนะฮะ เป็นเม็ดเป็นก้อนมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเราดูแล้วเราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นบริเวณก้อนของใบโพธิ์ ตรงนี้เป็นใบหน้า ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ ถ่ายให้เห็นถึงใบโพธิ์ รอบๆใบโพธิ์ก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้มนะครับ โดยการซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆ ทำให้เราเห็นสภาพของแคนไซต์ที่ปกคลุมอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระบริเวณผิวก็เช่นเดียวกัน มีขี้กุลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้ผิวมีความสูงความต่ำภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ สภาพแบบนี้ต้องผ่านระยะเวลาที่นานนะครับ ใครเจอแบบนี้เห็นแล้วก็ต้องเก็บ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงสีของน้ำหมึกที่ถูกปั๊มไว้ เป็นสีออกน้ำเงินนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามพื้นผิว มีกุลงไปก่อนจับติดผิวมีความสูงความต่ำ สีตรงนี้เป็นสีของน้ำหมึกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ตรงนี้เป็นสีของน้ำหมึก ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงมุมด้านล่างเช่นเดียวกัน ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ จุดนี้เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า จุดที่เราจะต้องมาดูก็คือดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ขององค์พระ พระสมเด็จบางขุนพรหมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ถ้าองค์ไหน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่ชัดเจน ผิวพรรณเรียบตึง ไม่มีความสูงความต่ำ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เราศึกษาพระอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี เราต้องดูธรรมชาติขององค์พระว่าเป็นอย่างไร ดูความเก่าว่าเป็นอย่างไร ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพว่าเป็นอย่างไร อย่างเช่นเราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม เราก็ต้องดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็ดูในเรื่องของขี้กรุนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมมีขี้กรุหลายแบบ แล้วแต่พระว่าจะถูกเก็บไว้ในตำแหน่งไหน ในเจดีย์ อยู่ในตำแหน่งที่ห่างน้ำ ขี้กรุก็มีน้อยกว่า อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้น้ำ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะมากกว่า ขี้กรุก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนที่ถูกน้ำท่วมถึง สภาพก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ขี้กรุก็แตกต่างกันไปนะครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดนั่นก็คือต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุไซส์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ อันดับแรกที่ต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ สภาพแบบนี้ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนนะครับ ต้องผ่านระยะเวลาที่นาน ถึงจะมีลักษณะแบบนี้ได้ ปูนจะงอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ดตามขอบนะครับ เส้นสายก็มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด จุดสำคัญที่สุดก็คือตรงพื้นผิวต้องมีความสูงความต่ำ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย เนื่องจาก พื้นผิว มีขี้กรุลงมาเกาะจับติด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้พระมีความสูงความต่ำ การเช็คอายุแคนไซต์ ก็มาจาก คำพูดของคนโบราณ ที่เรียก พระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราจึงมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ในพระสมเด็จนะครับ ถ้าพระองค์ไหนไม่มีปูนเปลือกหอย ในการสร้าง หรือเป็นพระที่มีอายุไม่ถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป ถ้าพระองค์ไหนเป็นพระที่เก่า อายุถึงยุคแล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ประเดี๋ยวเรากำลังลงไปในจุดที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์นี้เป็นพระ เก่าหรือไม่ แล้วก็เป็นพระที่ มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างหรือไม่ เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน น้ำยา ก็จะกัดเนื้อพระทำให้พระเกิดความด่าง ขาดความสวยงาม หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ผ่านการพิสูจน์โดยการจดน้ำยาเช็ดแคลไซต์ จะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไรนะครับ ภาพที่เราเห็นนี้เป็นภาพของเส้นซุ้มนะครับ เส้นสายก็มีความเป็นธรรมชาติ บริเวณใบโพ เราเห็นใบโพชัดเจนนะครับ มีขี้ขูดลงไปเกาะจับติด ทั่วทั้งองค์ ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหม พระเกศยาวไปจรดเส้นซุ้ม เส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นสายขยุกขยิก เนื้อมีความสูงความต่ำนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดของใบโพธิ์นะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง สภาพเดิมๆ ถ้าเราได้เห็นบ่อยๆเราก็จะเข้าใจ ในธรรมชาติขององค์พระ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลูกเสกสองครั้ง จากวัดระฆังครั้งหนึ่งแล้วก็ใน วัดบางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่ง เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ ค่อนข้างจะสูง ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ ถ้าเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ